ทราบหรือไม่ว่าค่าเบี้ยประกันภัยที่เราจ่ายไปในแต่ละปีนั้นมาจากไหน คำนวณจากอะไร เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีปัจจัยอะไรบ้างในการกำหนดค่าเบี้ยประกันภัยรถยนต์ของเรา ไปดูกันเลยครับ เป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดอัตราดอกเบี้ยประกันภัย เช่น รถยนต์ที่มีความเสี่ยงภัยน้อยกว่า ก็จะเสียเบี้ยประกันภัยที่ถูกกว่า รถยนต์ขนาดเล็กมีความเสี่ยงภัยน้อยกว่ารถยนต์ขนาดใหญ่ ค่าเบี้ยประกันภัยจึงถูกกว่าครับ รถแต่ละยี่ห้อมีราคาอะไหล่และราคาซ่อมที่แตกต่างกัน จึงได้แบ่งกลุ่มรถยนต์ออกเป็นทั้งหมด ห้า กลุ่ม โดยอาศัยราคาซ่อมและราคาอะไหล่เป็นตัวกำหนดครับ เป็นตัวแปรที่ทำให้ความเสี่ยงภัยเพิ่มขึ้นหรือลดลง ในกรณีระบุชื่อผู้ขับขี่ ผู้มีอายุในวัยหนุ่มสาว มีความคึกคะนองมากกว่าวัยกลางคน แต่สถิติอุบัติเหตุค่อนข้างสูงกว่า จึงทำให้เบี้ยประกันภัยสูงกว่าครับ หากระบุชื่อผู้ขับขี่ จะเสียเบี้ยประกันภัยต่ำกว่าไม่ระบุผู้ขับขี่ หากมีการติดตั้งอุปกรณ์พิเศษ เช่น อุปกรณ์ดัม อุปกรณ์ไฮดรอลิก เป็นต้น ทำให้เสี่ยงภัยมากขึ้น เบี้ยประกันภัยจึงสูงกว่า หากมีการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ นอกเหนือจากมาตรฐานโรงงาน จำเป็นต้องแจ้งให้บริษัทประกันภัยทราบเพื่อคุ้มครองเพิ่ม และต้องเพิ่มเบี้ยประกันภัยด้วยครับ ปัจจัยเหล่านี้เป็นการคำนวณค่าเบี้ยประกันภัยของบริษัทประกันภัย ใครใช้รถรุ่นไหนอยู่ สามารถเช็คเบี้ยประกันภัยได้นะครับ ที่ Toyota Summit แผนกประกันภัยยินดีให้บริการครับ